Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้จะพาทุกคนมาชมสวนและสูดอากาศบริสุทธิ์ของทุ่งนาข้าวนะคะ ซึ่งฝนโปรยปลายมาแล้ว สองสาม วันค่ะ จะสดชื่นแค่ไหนเราไปดูกันเลยค่ะ
แล้วติรถ เบสเบส
นี่ก็คือบรรยากาศในเช้านี้นะคะ วันที่ฝนตกมาแล้ว สองสาม วันติดต่อกันนะคะ น้ำก็จะเต็มคันนาแบบนี้นะคะ ต้นไม้ก็จะสดชื่น ลมก็จะเย็นสบาย บรรยากาศก็จะดีแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ